สวัสดีจ้า วันนี้พาทุกคน มาชมเตาเผาถ่านแบบไร้ควันกันนะคะ นี่ก็กำลังเผาอยู่ มีปล่องแสงออกตามท่อแล้ว แต่ว่าเป็นตอนกลางวันมองไม่เห็น มองไม่เห็นว่าไฟมันออกเยอะออกน้อยปานใด มากับน้องม่อน ม่อนพามาชมเตาเผาถ่าน แบบไร้ควัน ก็จะใช้พัดลมเป่า ใส่ไฟตลอด ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็ปล่อยทิ้งได้น้องม่อนก็มาชมด้วยนะครับ มาดูคุณตาเผาถ่านครับ มันจะมีแสงไฟออกตามปล่อง หนึ่งถังหนึ่งเตาสามารถใส่กระสอบไปขายได้ประมาณห้าหกถุง ก็พอได้อยู่ แบบไม่มีควันไปหาชาวบ้าน น้องม่อนก็มานั่งนั่งดูด้วยใช่ไหมม่อน ม่อน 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 ม่อนมานั่งชมด้วยใช่ไหมร้อนไหมลูก ฮะ น้องเชม่อน มาดูอุนตาครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอฟ ซี ยายเงิน
<laughs>
สวัสดี เอฟ ซี ยายเงินทุกท่านนะครับ วันนี้นั่งเฝ้าเตาเผาถ่าน ตอนกลางวันจะไม่ค่อยเห็นแสงนะยายเงินนะ แสงไม่ค่อยเห็น
หลังจากไม่ได้เผาไปหลายเดือน เตานี้เตาแรกที่หยุดไปนาน
เตาเตาแรกแห่งปี <laughs> เตาแรกของปีหกแปด ถ้าเป็นช่วงก่อนๆแก๊ส ไม้ใครแก๊สก็ทิ้งแล้วครับ ไปนอนแล้ว นี่มานั่งเล่น นั่งเฝ้าเตา เห็นไหมยังไงเป็นแสงไหม เปลวไฟนิด
มันเป็นตอนกลางวันมันไม่เห็น
ๆนิดๆ ถ้ากลางคืนสว่างโล่เลย
เป็นเตาเผาถ่านแบบ ไม่มีควัน แถวบ้านยายเงินถ้าเผาเผาแบบมีควันนะเผาไม่ได้หรอกเขาร้องเรียนกันไปแล้ว อันนี้ก็เผาไว้ใช้เหลือใช้ก็ขาย
นี่ลืม ลืมแย่ท่อแก๊ส
ลืมแย่
<laughs> สงสัย สงสัยท่อแก๊สจะตันแก๊สเลยไม่ค่อยออก แต่ก็โผล่ได้อยู่ ทิ้งไว้นานห้าหกเดือน ห้าเดือนกว่าห้าเดือนเต็มที่ มาจุดอีกทีก็เดือนที่หก เขาไม่ให้เผาก็เลยเผาไม่ได้
ไฟขึ้นอยู่เนาะ
กลางวันจะมองไม่ค่อยเห็น แต่จะไอมากกว่า ไฟไม่ค่อยเห็น
หมาเฝ้าไฟ ม่อนเป็นหมาเฝ้าไฟ
ถ้าเป็นกลางคืนนะไปนอนแล้วเนี่ย นั่งเล่น แก้เหงา เอาไว้สักสามสี่ชิ้นไว้ไล่แก๊ส